ไข่ลูกเขยจ้าฉ่ำๆเลย น่าทานไหมคะ วันนี้เราจะพาไปทำไข่ลูกเขยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ไข่ที่เราต้มนะคะ ถ้าเราต้มให้สุกพอดีเวลาเราเอามาปอกหรือว่าเอามาลอกแบบนี้ เขาจะลอกง่ายมากเลยค่ะ เราปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเรามาปอกออกค่ะ แล้วก็ได้ไข่หนึ่งใบแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ไปหนึ่งใบ วันนี้เราจะใส่ไข่ดาวด้วยนั่นเองค่ะ ไข่เขาก็จะเซ็ตตัวตามธรรมชาตินะคะ ไข่ดาวกรอบๆของเรา หลังจากนั้นเราก็เอาไข่ที่เราปลอกนะคะ เอาลงมาทอดเลยค่ะ วันนี้ทานสองคนนะคะ เราก็จะทอดไข่สี่ฟองค่ะ รวมทั้งไข่ดาวด้วยนั่นเอง พอเราเอาไปทอดแบบนี้เขาก็จะเหลืองๆตามธรรมชาติของเขานะคะ หลังจากนั้นเรามาเตรียมผ่าใส่จานได้เลยค่ะ เรามาเตรียมทำน้ำกันค่ะ เราใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ เติมน้ำปลาไปนะคะ เพื่อให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายนั่นเอง ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ เล็กน้อย ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย ซอสฝาเขียวเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงนัวจ้า คนๆให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายนะคะ เราเปิดไฟแค่เบาๆนะคะ เขาจะละลายเองตามธรรมชาติของเขานะคะ ใส่ผงปรุงรสไปอีกเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความนัวความเข้มข้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็เคี่ยวรอให้น้ำตาลของเราเดือดๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลย ใส่น้อยๆก่อนนะคะ แล้วเราจะมาชิมกันค่ะ ถ้าใส่เยอะก็จะแก้ยากมากค่ะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเยอะไปนั่นเองค่ะ เราก็จะทำการชิมนะคะ รสตามที่เราต้องการเลยค่ะ ชอบเปรี้ยวชอบหวาน หากมันไม่หวานเราเติมน้ำตาลทรายในช่องนี้ได้เลยค่ะ ว้าว น้ำที่เราทำก็จะเดือดเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมเจียวของเราลงไปเลยค่ะ น้ำเขาก็จะหนืดๆขนาดนี้กำลังดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาราดที่ไข่ลูกเขยที่เราทอดนะคะ พร้อมไข่ดาวที่เราทอดด้วยนั่นเองค่ะ เทลงไปหมดเลย ฉ่ำๆมากเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็โรยผักชีไปเล็กน้อย ตามด้วยหอมเจียวที่เรามีอีกเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยผักชีนะคะ ตามด้วยพริกทอดค่ะ แกล้มกับพริกทอดนี่อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ว้าว มาดูใกล้ๆเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไข่พ่อตาหรือไข่ลูกเขย